อยากรวยอยากสวยนะคะ ติดต่อ สุมิตาขนมหวานสาย 1เลยค่ะ
นะครับวันนี้เราอยู่กับร้านเจ๊เต่านะครับ
ที่สาย 1วัดประดู่ค่ะ มีหลายตัวมากเลยค่ะ 20 กว่าตัวเลยค่ะ ของเขาดีมากเลยค่ะ
สำหรับที่โรงงานสยามโกอินเตอร์มีอะไรบ้างครับเฮียครับ
อ๋อก็จะมี โลนะครับ เป็นโลหมูหย่องนะครับตัวนี้เป็นสินค้าขายดีนะครับมีปังฮอต mini bun นะครับมีอยู่3ไส้นะครับอันนี้เป็นไส้เผือกไส้ถั่วแดงนะครับแล้วก็ไส้สังขยาใบเตยอันนี้เป็นสินค้าที่ขายดีนะครับเป็นขนมปังเนยสดนะครับ
นี่
อันนี้ขนมปังเนยสดนี่มีหลากหลายนะครับมีหลายรสก็มีนะครับยังมีหลายรสตัวนี้ก็วันหนึ่งหลายพันกล่องนะครับผมตัว
ครับ
นี้ขายดีสุดๆนะครับลูกค้านี่สั่งจำนวนมากนะครับ อันนี้มียอดวันหนึ่งประมาณ 4,000 กล่องนะครับตัวนี้
อันนี้ชื่อขนมว่าอะไรนะครับ
อันนี้เป็นหมูหยองน้ำสลัดนะครับ อันนี้เป็นน้ำสลัดโบราณนะครับที่เราทำกันแล้วก็โปะด้วยหมูหยองนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นเนื้อขนมปัง charcoal นะครับ
มันไหม้ มันอ๋อนึกว่ามันไหม้
<laughs> อันนี้เป็นขนมปัง
แหม
charcoal นะครับ
นึกว่าสูตรใหม่
charcoal นี่มาจาก
ไม่
เป็นสินค้าที่เราใส่ผง charcoal เข้าไปนะครับผง charcoal อันนี้มีประโยชน์นะครับ
อ๋อ ครับ
ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับอันนี้ผง charcoal
ครับ
แล้วเราก็จะมีหมูหยองน้ำสลัดเหมือนกันต่างที่เนื้อนะครับแต่เนื้อมันจะมีคุณค่ามีประโยชน์
อืม อ่า
เราลองไปชิมหาข้อมูลดูนะครับมีผลวิจัยอยู่นะครับตัวนี้
ครับ วัน ครับวันนี้เราไม่มีข้อมูลให้ครับอยากรู้ให้ดูในเน็ตเอา
ตัวนี้ก็ลอง สั่งทานได้นะครับที่ร้านเจ๊เต่าของตลาดวัดประดู่สาย
ครับ
1มีอยู่ตลอดนะครับ
แน่นอนครับ กลางตลาด
เป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ
เดินมาครับกลางตลาดล็อกแรกทางเข้าครับ
ครับ ครับ
ถามหาเจ๊สวยๆครับเจ๊เต๋า
ครับ อันนี้ก็จะเป็นแยมฝอยทองนะครับตัวนี้เป็น 3ชิ้นนะครับอันนี้
โอ้ย ถามหาปุ๊บมาปั๊บครับแยมฝอยทอง
ฝอยทองนี่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าฝอยทองนี่เราสั่งจากโรงงานที่ได้มาตรฐานเลยนะครับของ
นี่ ครับ ที่ไหนครับ
คุณโจ้ลุงอเนกนะครับเป็นฝอยทอง ร้านดังของจังหวัดเพชรบุรีนะครับตัวนี้เป็นขนมปังช็อกโกแลตนะครับอันนี้เป็นเนื้อที่ว่าสามารถกินเปล่าๆได้เลยนะครับเป็นขนมปังหวานนะครับตัวนี้สามารถทานกับกาแฟน้ำชาได้เลยนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องจิ้มอะไรเลยเพราะว่าเราจะเป็นสูตรขนมปังหวานที่พร้อมทานเลยนะครับ
โอ้ย โอ้ย ครับโอ้นิ่มมากครับนี่
อันนี้สดใหม่ นิ่มครับอันนี้จะมี2รสนะครับเป็นรส
ทาน ทานกับคนรู้ใจได้ไหมครับเฮีย
ได้ครับตัวนี้เป็นดีเลยจ้ะดูใจ
ครับ
อันนี้เรา1 ถุง
ปังฮอต
1ถุงนี้เราแบ่งกินได้หลายมื้อนะครับเพราะว่าเป็นขนมใหม่ๆอันนี้เราทำแบบสะดวกไม่ต้องสั่งแบบแถวยาวแต่ว่าปังฮอตก็มีแถวยาวเหมือนกันนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นแถวเล็กเดี๋ยวนี้สะดวกนะครับสำหรับ
อ๋อครับฝากไปอุดหนุนครับ
นักศึกษาที่อยู่1คน2คนสามารถสะดวกครับราคาไม่แพงนะครับอันนี้คุณภาพได้มาตรฐานนะครับโอเค
ถ้าอยากสวยอยากรวยเหมือนเจ๊สุมิตาขนมหวานนะคะ นี่เลยค่ะ ปังฮอตเลยค่ะ
ต้องปังฮอตครับ